วันนี้เรามาแถลงข่าวเรื่องการประชุมการจัดพิธีสวนสนามลูกเสือนะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้เริ่มนำโครงกิจกรรมลูกเสือเนี่ยเข้ามาเป็น โปรแกรมหลักในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้คุมกับนักโทษในอดีตเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์แบบ top down ก็คือผู้บังคับบัญชาสั่งการไปยังผู้ต้องขังในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นการสื่อสารทางเดียว ซึ่งถ้าเราเอากิจกรรมลูกเสือเข้ามาเนี่ยจะทำให้รูปแบบการจัดความสัมพันธ์และโครงสร้างภายในเรือนจำเปลี่ยนไป ซึ่งนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาท่านอยากจะให้เรือนจำเนี่ยมีสภาพเป็นโรงเรียน พอมีสภาพเป็นโรงเรียนเนี่ยความสัมพันธ์ภายในระบบเรือนจำเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไป กิจกรรมลูกเสือเนี่ยผมเชื่อว่ามีประโยชน์ เพราะเป็นกิจกรรมของกลุ่มใช้กระบวนการกลุ่มเป็นเครื่องมือ